สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเที่ยงๆ เนาะ เป็นเที่ยงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สำหรับรัฐบาลไทย 16 พ.ย. 67 เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณพ่อคุณแม่โชคหมานกันไหมนะคะ หมานกันบ่คุณพ่อคุณแม่ เลข 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 ออกไปที่ 221 ว่าซั่น เลขล่างออก 38 ว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่เบิ่งดู 38 เซียนส่องมาอีหลีนะคะ แต่ว่ามันมาไกลโพดนะคะ บ่ได้ตามดอกคุณพ่อคุณแม่คะ เทิงคายากหลายอันหลายอย่างนะคะ โอ้ย ก่อนอื่นต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อวานนี้ เช้าวันหวยออกนะคะ เซียนส่องจะมีที่ดีที่เด็ดเนาะ มีคลิปมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแน่นะคะ เมื่อวานนี้บ่ไหวบ่ได้อีหลีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปธุระต่างจังหวัดกับบุญนำโชคนะคะ ไปงานเครื่องเสียงเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ย ม่วนก็ม่วนอยู่ดอก เครื่องเสียงเพิ่นม่วนอยู่แล้วนะคะ แต่บัดนี้ซั่วสิแล้วงาน ซั่วสิกลับมาฮอดบ้านนะคะ บ่ได้หลับได้นอนเบิดคืนคุณพ่อคุณแม่ มาฮอดเฮือน 6 โมงเช้าว่าซั่น ก็เลยว่าสิงีบจักหน่อย สิตื่นมาเฮ็ดคลิปว่าซั่น ตื่นมาอีกเทื่อหนึ่ง อ้าว บ่ายโมงครึ่งว่าซั่นเด้ เลยบ่ทันการทันเวลา ก่อนอื่นหั่นละ ที่เว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลก็คือ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ สำหรับผู้ใดที่รอโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักเนาะ อ้าว ที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ไผถืกเลข ไผได้โชคได้หมานกะยินดีนำนะคะ แต่ถ้าผู้ใดพลาดไป บ่ได้นะคะ งวดเมื่อกี้กะสู้กันใหม่คุณพ่อคุณแม่ ตัดอกตัดใจไม่ได้ก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อนะคะ เปิดคลิปมา เปิดงวดแรกมานะคะ เซียนส่องก็จะพา FC มาตามมาเบิ่งแนวทางของพ่อเมืองกาญเลยนะคะ FC หลายท่านหลายคนนั่นละ เกินเคิ่งของช่องบุญนำโชคนี่ละ เรียกร้องกันมานะคะ ให้เอาแนวทางเลขดับพ่อเมืองกาญมานำเสนอก่อนหมู่เลยนะคะ เพราะว่าจะเอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะ ในการเลือกหยิบเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าซั่น งวดที่ผ่านมาก็คือจั่งที่เห็นนี่ละ คุณพ่อคุณแม่อยู่ในหน้าจอนี่ละ งวดเมื่อวานนี้นะคะ เลขดับตรงล่างของพ่อเมืองกาญกะเอาอยู่อีกแล้วนะคะ ซอย FC ประหยัดงบนะคะ พ่อให้มาก็มีเลขอิหยังนี่ 45 บ่ 58 นะคะ 61 74 87 90 03 16 แล้วก็29 ค่ะ 9 หางนี้ดับตัวตรงล่างเท่านั้นนะคะ เลขล่างออก 38 เนาะ ก็แสดงว่านะคะ แนวทางของพ่อเมืองกาญนะคะ ก็ช่วยเราได้อีกงวดแล้วนะคะ เอาอยู่มาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ ถ้าสิให้นับงวดที่พ่อเอาอยู่นี่ โอ้ย นับบ่หวาดบ่ไหวคุณพ่อคุณแม่ น่าจะประมาณ 2 ถึง 3 ปีได้แล้วนะคะ ที่พ่อเมืองกาญเอาแนวทางมาฝากมาต้อนเฮาเนาะ กะขอขอบคุณพ่อเลยละกันนะคะ ที่จริงเซียนส่องก็ขอบคุณพ่อทุกคลิปหั่นละ ทุกงวดนั่นละนะคะ บ่ว่าเลขสิเอาอยู่หรือบ่เอาอยู่นะคะ พ่อมีแนวทางดีๆ เอามาแบ่งปันเฮานี่ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้คุณพ่อคุณแม่ บางท่านบางคนนี่เพิ่นก็มีทีเด็ดคือกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิเอาไว้ถ้าซื้อเองจังซี้นะ สิเอาไว้ถ้าตัดงบเอง ไว้รับกินเองก็ว่ากันไป แต่ว่าพ่อเมืองกาญเพิ่นเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามทางช่องบุญนำโชคเนี่ย ลดต้นทุนนะคะ อยากให้เอาไปตัดออก ตัวใดที่มันเป็นตาบ่มาหั้นน่ะ สิได้ตัดงบออก สิได้เอายอด เขาเอิ้นว่าหยัง ทุนที่มีเนี่ยไปใส่ตัวที่มันถืกอีหยังประมาณนี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เอา เว้ามาหลายแล้ว จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังงวดใหม่นะคะ ไผเข้ามานะคะ ก่อนอื่นเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องฝากแน่นะคะ ฝาก FC ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ชอบแนวทางนี้หรือไม่นะคะ รู้สึกว่าจังใด หรืออยากขอบคุณพ่อเมืองกาญกะฝากขอบคุณใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พ่อเมืองกาญเพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่ คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์นะคะ ขอบอกขอบใจอิหยังกะว่ากันไปนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกัน คลิปนี้นะคะ บ่ได้เอามาให้เบิ่งซื่อว่างวดเมื่อกี้พ่อเข้าดิ มีงวดใหม่ให้อยู่นะคะ ตามต่อนะคะ สำหรับงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะ เอานี่ออกก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เซียนส่องขอเขียนแล้วกะอ่านไปพร้อมนะคะ เดี๋ยวไผถาแคป เดี๋ยวค่อยแคปก็ได้นะคะ อ้าว อย่าฟ้าวแหม ก่อนสิไปเบิ่งนะคะ แนวทางตัวเลขขอฝากแน่ค่ะ ฝากแน่ค่ะ ฝากแน่ <laughs> ผู้ใดสนใจในส่วนครีมหน้าใสนะคะ สิบอกว่าครีมหน้าใส ครีมรักษาฝ้า ครีมหน้าขาว หรือว่าครีมรักษาจุดด่างดำ ครีมเฮ็ดให้ผิวชุ่มชื้น เฮ็ดให้ผิวเปล่งปลั่งก็ได้เบิดเลยค่ะ เพราะว่ากระปุกน้อยๆตัวนี้ล่ะ คุณพ่อคุณแม่ซอยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไผแล้วไฮ่แล้วนาเนาะ อยู่กับเทศกาลเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดไฮ่อิหยังก็แล้วแต่ โดนโดนคักนะคะ หน้าดำหน้าหมองคล้ำนะคะ บาดที่นี่แล้วไฮ่แล้วนาแล้ว เตรียมโตตัวบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ เตรียมโตหาเอาบุญบ้านนั่นบ้านนี่ สิไปหน้าหมองๆ ไปเอาบุญจังใด นะคะเราต้องสวยไว้ก่อนนะคะใครกำลังมองหาตัวช่วยดีๆนะคะเซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยนะคะใช้ง่ายๆเป็นครีมตัวเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะแต่ว่าอย่าชะล่าใจอย่าลีลาหลายเพราะว่าผู้เพิ่นเอาไปลองเพิ่นงามเบิดแล้วนะคะจากฝาหนาๆก็ค่อยจางลงจางลงเนาะใครสนใจนะคะตามเบอร์ด้านล่างนี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ 0940292674 แอดไลน์มาสิง่ายกว่านะคะแต่ว่าถ้าไผบ่มีไลน์ก็โทรมาได้คือกันนะคะเซียนส่องรอตอบรอรับอยู่นะคะไลน์จะชื่อว่าบุญนำโชค3นะคะทักมาได้เลยนะคะเซียนส่องเป็นคนตอบนะคะคุณพ่อคุณแม่ฝากไว้หน่อยเนาะเผื่อมีหลายท่านหลายคนกำลังมองหานะคะก็ตัวช่วยดีๆนะคะเอาไปงามนำกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะคะโอเคนะคะเบิ่งตัวเลขกันต่อบันเฮ้านะ เลขดับตรงล่างพ่อเมือง ต้องสะกดไปนำนี่ถ้าบ่สะกดนี่เขียนผิดทันทีโหลดเส้นซองนี่ประจำงวดวันที่1เนาะคุณพ่อคุณแม่1 ธค 67นะคะมาลุ้นมาดูกัน9หางในงวดนี้จะมีตัวไหนบ้างนะคะสิมีตัวที่คุณพ่อคุณแม่ฝันใดเมื่อคืนนี่บ่นะคะมีไผฝันตองวดไปคุณพ่อคุณแม่ฝันตองวดนี้ก็จะวันแม่นดิคอมเมนต์มาบอกแน่เด้อใดตัวใดหันเส้นช่องสิจอบอ่านนะคะเลขล่างนะคะงวดเมื่อกี้ออก38นะคะมาลุ้นกันงวดนี้เนาะอ้าวเบิ่งแนวทางพ่อเมืองกาญตัวแรกค่ะคุณพ่อคุณแม่ตัวแรกจัดมาเลยนะคะงามคักนะคะ41ว่าสั่นตัวที่2 54ค่ะตัวที่3 67ตัวที่4ค่ะ70ตัวที่5 83ตัวที่6ค่ะ96ค่ะตัวที่7ค่ะ09ตัวที่8 12ตัวที่9ตัวสุดท้ายค่ะ25ค่ะ คือมีแต่โตงามๆแท้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาจังใดดีเฮ้าเนาะ เอาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบกะลองไตร่ตรองเบิ่งดีๆนะคะ ว่าเอาจังใดดีนะคะ แต่ว่าแนวทางพ่อเมืองกาญนี่เอาอยู่มาหลายต่อหลายงวดแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวทางเลขดับพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะ ตัวแรกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 41 54 67 70 83 96 09 12 แล้วก็ 25 ค่ะ 9 หางนี้นะคะ ดับตัวตรงล่างเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับตัวกลับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเลขบนนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ลองพิจารณาดูค่ะ เอาไปช่วยประกอบการตัดสินใจเนาะ ในการหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตอนนี้รัฐบาล กองสลากนะคะ เพิ่นกะจำหน่ายแล้วเนาะ คุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งนะคะ มีคู่ใดเป็นตาคือบอนะคะ <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ นี่ละเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ และกะสิมีคนมาคอมเมนต์อยู่หั่นละนะคะ คนคิดสิคอมเมนต์แน่หั่นละเนาะ ว่าเลขดับบ่มีในกองสลาก ถูกต้องมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่เกิดประโยชน์กับตัวเอง ไม่ชอบนะคะ ก็แค่ผ่านนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากเอาตัวที่ช่วยลดต้นทุนหน่อยนะคะ เอาไปตัดที่มีในใจของตัวเองนะคะ ตัดนะคะ ลดต้นทุนหั่นละ ว่าง่ายๆนะคะ กะลองเอาแนวทางของพ่อเมืองกาญไปใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนั่นแหละค่ะ คำนี้คำเดิมนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับแนวทางพ่อเมืองกาญก็เรียบร้อยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดล่างอย่างเดียวค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาแล้วนะคะ 10 งวดแล้วยังไม่หลุด 10 งวดแล้วยังไม่พลาดนะคะ 10 คู่ 10 หาง มาดูกันว่าจะมีเลขอะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้เซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราค่อยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ